วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เรือเดินสมุทรตระกูลโอลิมปิกชุดที่สองเสร็จสมบูรณ์ หลังจากใช้เวลาก่อสร้าง สอง ปี มันพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งแรกในอีกหนึ่งปีต่อมา มันเป็นเรือที่หรูหราที่สุดในโลก พวกเขาเรียกมันว่าไททานิค คุณเพิ่งอ่านข่าวที่น่าสนใจใน Daily Herald และตัดสินใจที่จะให้ของขวัญตัวเองด้วยการเดินทางไปกับอัญมณีลอยน้ำลำนี้ คุณตรงไปที่สำนักงานใหญ่ของ White Star Line ในลอนดอนเพื่อซื้อตั๋ว คุณซื้อตั๋วโดยสารชั้นหนึ่งที่ถูกที่สุดในราคา สามสิบ ปอนด์ ซึ่งแพงกว่า สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ในปัจจุบัน วันพุธที่ สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และแล้ววันนี้ก็มาถึง คุณต้องไปอยู่ในเซาท์แฮมป์ตันตอน เก้าโมงครึ่ง ผู้โดยสารชั้นสามจะได้ขึ้นเรือก่อน จากนั้นก็ชั้นสอง และชั้นหนึ่งจะขึ้นเรือก่อนเรือออกเดินทางหนึ่งชั่วโมง พนักงานบนเรือยืนต้อนรับทุกคนและพาพวกเขาไปที่ห้องพัก ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว เรือลำมหึมาตรงหน้าคุณดูใหญ่กว่าที่คิด ขณะที่คุณขึ้นเรือไททานิค กัปตันเอ็ดเวิร์ดสมิธก็มาทักทายคุณด้วยตัวเอง การเดินทางของคุณจะเริ่มในไม่ช้า เมื่อถึงเวลาที่เรือโดยสารจอดที่แชร์บรูคและควีนส์ทาวน์ ผู้โดยสารและลูกเรือกว่า สองพันสองร้อย คนจะขึ้นเรือ พร้อมเริ่มเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เรือไททานิคพร้อมที่จะแล่นแล้ว และคุณได้ยินเสียงแตรจากดาดฟ้าเรือ ขณะที่คุณโบกมือลาผู้คนด้านล่าง แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา คุณก็ได้ยินเสียงตื่นตระหนกดังมาจากดาดฟ้า คุณวิ่งไปที่ราวเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น มีเรืออีกลำเข้ามาใกล้เกินไป ด้านข้างเขียนว่า เอส เอส City of New York ไททานิคยังไม่ได้ออกจากท่าเรือเลย แต่ดูเหมือนจะมีการชนกันแล้ว กัปตันควบคุมเรือเพื่อหลบเรืออีกลำได้ในระยะไม่กี่เมตร ฮู้ เกือบไปแล้ว เรือมีกำหนดการจะไปถึงนิวยอร์กในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน แต่ก็ต่อเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน อากาศแจ่มใสจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ในขณะที่เรือแล่นผ่านหน้าหนาว มันจะต้องเจอกับคลื่นขนาดใหญ่และลมแรง คืนนั้นเงียบแต่หนาว เรือไททานิคเริ่มได้รับคำเตือนจากเรือลำอื่นเกี่ยวกับก้อนน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในแกรนด์แบงก์ออฟนิวฟันแลนด์ แต่คราวนี้เรือใหญ่ไม่ได้แล่นต่อไปด้วยความเร็วเต็มที่ กัปตันทำให้เรือช้าลง เขาต้องการแน่ใจว่าคนเฝ้าระวังจะมีเวลาเหลือเฟือในการมองเห็นภูเขาน้ำแข็งระหว่างทาง แม้จะหมายถึงการไปนิวยอร์กช้ากว่ากำหนดก็ตาม ช่วงค่ำในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบนาที คนเฝ้าระวัง เฟรเดริก ฟลีต มองเห็นภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาอยู่ข้างหน้า เขาแจ้งเตือนห้องควบคุมทันที ต้นหนบอกให้นายท้ายให้อ้อมไปข้างๆภูเขาน้ำแข็ง และลูกเรือที่เหลือจะต้องหยุดเครื่องยนต์ทันที ทุกคนบนเรือทำงานร่วมกันเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง แต่นายท้ายไม่ได้ตื่นตระหนกกับเรื่องนี้ เขาหมุนพังงาเรือไปในทิศทางที่ถูกต้องห่างจากภูเขาน้ำแข็ง ผู้โดยสารหลายคนตื่นขึ้นแล้วจากความชุลมุนวุ่นวายและเสียงดัง บางคนขึ้นไปบนดาดฟ้าในชุดนอนเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนมองไปทางด้านขวาของเรือเล็กน้อยเพื่อดูใกล้ๆ คุณและคนอื่นๆมองอย่างใจจดใจจ่อพร้อมกับจับราวบันไดด้วยมือที่ซีดขาว ความเครียดและความหนาวเย็นทำให้คุณหนาวสั่น คุณอดสงสัยไม่ได้ว่าไททานิคจะชนกับภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่า มันใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ คนที่มามุงดูกลั้นหายใจ มันเงียบมากจนคุณได้ยินแม้แต่เสียงเข็มหมุดหล่น จากนั้นในระยะเพียงไม่กี่นิ้ว เรือก็แล่นห่างจากสัตว์ประหลาดน้ำแข็งอย่างช้าๆ ไม่โดนเลย ไม่มีช่องว่างที่ตัวเรือยาวหลายร้อยเมตรที่จะทำให้น้ำไหลเข้าสู่ช่องด้านล่าง ทุกคนเริ่มปรบมือและกอดกัน หลังจากทำการตรวจสอบที่จำเป็นทั้งหมดแล้ว กัปตันก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เขาเชิญให้ผู้โดยสารบนดาดฟ้าเข้ามาข้างในเพื่อดื่มชาร้อนๆก่อนที่พวกเขาจะกลับไปที่ห้องพัก คุณเดินตามกลุ่มคนไปและเห็นกัปตันออกไปรายงานเหตุการณ์ นอกจากนี้เขายังแจ้งเตือนเรือลำอื่นๆในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือให้ชะลอความเร็วและเฝ้าระวังในบรรดาเรือเหล่านั้นมีเรือคาเพเทีย ไม่ มันยังคงเดินทางต่อไป ไม่จำเป็นต้องมาช่วยไททานิคในคืนนี้ ในที่สุด อาร์ เอ็ม เอส Titanic ก็มาถึงจุดหมายในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง มาช้าไป แปด ชั่วโมง แต่ก็ปลอดภัย ผู้คนหลายพันคนมาที่ท่าเรือนิวยอร์กเพื่อชื่นชมเรือที่หรูหราที่สุดในโลก เป็นการเดินทางครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จ ก่อนลงจากเรือ ผู้โดยสารบางคนแลกเปลี่ยนที่อยู่เพื่อเขียนจดหมายหากัน เช่นเดียวกับนักเทนนิส ริชาร์ด นอริส และคาร์ล แบร์ ทั้งคู่อยู่บนเรือไททานิค แต่คราวนี้นอริสไม่ได้ใช้เวลาหลายชั่วโมงในน้ำเย็นของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ในการพยายามช่วยเหลือผู้โดยสารคนอื่นๆ และเกือบจะเสียขาไปเนื่องจากภาวะอุณหภูมิต่ำและแบร์จะไม่เคยนั่งเรือชูชีพกับแฟนสาว และเป็นที่ที่เขาขอเธอแต่งงาน ไม่ คราวนี้เขาขอเธอแต่งงานท่ามกลางเพื่อนๆและครอบครัว และพวกเขาทั้งหมดก็ฉลองการมั่นกัน นักเทนนิสทั้งสองคนได้เล่นนัดแรกด้วยกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นอริสกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคของเขา และได้รับรางวัลเดวิสคัพ ห้า ครั้ง มาร์กาเร็ต บราวน์ได้กลับไปอเมริกาเพื่อเยี่ยมหลานชายที่ป่วยของเธอ คราวนี้เธอไม่ต้องช่วยผู้โดยสารขึ้นเรือชูชีพ และไม่ต้องขึ้นเรือชูชีพหมายเลขหกด้วย เมื่อบราวน์ลงจากเรือ เธอก็วิ่งไปหาหลานชาย ครั้งนี้เธอไม่ได้พบกับลูกเรือหรือกัปตันของคาเพเทียเพื่อมอบถ้วยกิตติมศักดิ์ให้พวกเขา เธอทำงานการกุศลอย่างต่อเนื่อง แต่เธอจะไม่เคยเป็นที่รู้จักในนามมอลลี่บราวน์ผู้ไม่มีวันจม ไวโอเลต เจสซอปไม่ชอบเรื่องที่จะต้องล่องเรือในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ เพราะเธอรู้ดีว่าสภาพอากาศจะเลวร้ายแค่ไหน เธอระมัดระวังตัว เพราะเพิ่งรอดชีวิตจากอุบัติเหตุทางเรือเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ เหตุการณ์บนเรือน้องสาวของไททานิค เรือโอลิมปิก แต่เพื่อนๆโน้มน้าวให้เธอเข้ามาเป็นหนึ่งในลูกเรือของเรือในตำนาน คราวนี้เธอไม่ได้ถูกเรียกให้ไปช่วยผู้โดยสารบนดาดฟ้าและไม่เคยขึ้นเรือชูชีพหมายเลขสิบหกเธอยังคงทำงานบนเรือไททานิกจนกระทั่งเกษียณอายุนั่นหมายความว่าเธอไม่เคยรับตำแหน่งพยาบาลของเรือบริเทนิกและในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เจสซอปก็ไม่ได้รอดชีวิตจากเรืออับปางเป็นลำที่สาม วาทยากรวอลเลซ ฮาร์ตลีย์ออกเดินทางเพื่อหา connection ใหม่ๆสำหรับการทำงานในอนาคตแต่เขาก็เล่นดนตรีเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้โดยสารคราวนี้เขาไม่ได้เล่นดนตรีให้ผู้คนที่ตื่นตระหนกฟังในขณะที่เรือกำลังจะจมเขามีชีวิตรอด เขากลับบ้านไปหาคู่หมั้นแต่งงานและสร้างครอบครัวเขายังคงให้ความบันเทิงกับผู้คนในการเดินทางข้ามแอตแลนติกเหนือคราวนี้คู่หมั้นไม่ได้รับไวโอลินของเขาและของที่ระลึกแห่งประวัติศาสตร์ของไททานิคชิ้นนี้ก็ไม่เคยขายในปี สองพันสิบสาม ในราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ เบิร์ดเมนได้พบกับรักแท้ของเธอ ควิกแบ็กสเตอร์ในบรัสเซลส์ขณะที่เขาเดินทางกับแม่และน้องสาวของเขาแบ็กสเตอร์ต้องการพาเมนไปด้วยเขาจึงแอบจองห้องพักให้เธอภายใต้ชื่อนางเดอวิลเยอร์ส คราวนี้เขาไม่ต้องนำทางครอบครัวของเขาไปยังเรือชูชีพครอบครัวได้พบกับแฟนสาวของเขาเมื่อพวกเขาลงจากเรือไม่ใช่ในเรือชูชีพหมายเลขหกครั้งนี้แบ็กสเตอร์รอดชีวิตมาได้ เขากลับไปแคนาดากับแฟนสาวและไม่เคยกลับไปยุโรปคนเดียวอีกเลยและหลานชายของเมนจะไม่พบกล่องรองเท้าในตู้เสื้อผ้าของเธอที่มีความทรงจำจากเรือไททานิค คืนนั้นโดโรธีกิบสันกำลังเล่นไพ่บริดจ์กับนายธนาคารชาวนิวยอร์ก สองสาม คนเมื่อเธอกลับไปที่ห้องนอนกับแม่ของเธอเธอไม่ได้ยินเสียงชนที่น่ากลัวอันยาวนานและไม่เคยขึ้นเรือชูชีพหมายเลขเจ็ด และในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เธอก็ไม่ได้แสดงในภาพยนตร์เกี่ยวกับการรอดชีวิตของเรือไททานิคเพราะไม่ได้มีการชนให้เอาไว้รอดเธอได้ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมและในที่สุดเธอก็ย้ายไปฝรั่งเศสกับแม่ของเธอ ในเรื่องสมมุตินี้ไททานิคประสบความสำเร็จในหน้าที่ของมันมันเป็นเรือที่หรูที่สุดไปอีกหลายปีมันเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนับครั้งไม่ถ้วนและประสบความสำเร็จในการส่งผู้โดยสารและส่งจดหมายให้ถึงปลายทาง หลังจาก ยี่สิบห้า ปีในการให้บริการเรือโดยสารลำเก่าก็ถูกแยกชิ้นส่วนมีเรือขนาดใหญ่อีกลำเข้ามาแทนที่มีพื้นที่เพิ่มขึ้นสำหรับเรือชูชีพและมีดาดฟ้าขนาดใหญ่พอให้คนเดินเล่น บริษัท White Star Line จะควบรวมกิจการกับบริษัทคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดแต่คราวนี้เนื่องจากเรือของพวกเขาไม่จมพวกเขาจึงทำกำไรได้มากพอที่จะก้าวต่อไปได้อย่างแข็งแกร่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บริษัทจะกลายเป็นสายการบินใหญ่การเดินทางครั้งแรกของพวกเขาคือจากดับลินไปนิวยอร์กเครื่องบินลำนี้มีชื่อเล่นว่าไททานิคเพื่อเป็นเกียรติแก่เรือประวัติศาสตร์ของสายการบิน และคราวนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า สิ่งเดียวที่นักสมุทรศาสตร์พบที่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือคือปะการังปลาและหอยและสร้อยเพชรสีน้ำเงินขนาดค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่สิก็แค่กระจกสีฟ้าแตกน่ะช่างเถอะ